รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชาก้าสงวนนาม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ kumphawapi ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ kumphawapi เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้ประสบผลสำเร็จ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการบริหารการศึกษาต่อเนื่อง การบริหารงบประมาณ การบริหารงานพัสดุของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นอกจากนี้ยังมีการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาในด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านการบริหารงบประมาณ และด้านการบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์บริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบและพัฒนานวัตกรรมในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับภาคีเครือข่าย ในการให้บริการในสถานศึกษา พัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการ บุคลากร สถานที่ วัสดุอุปกรณ์แก่ชุมชนในพื้นที่ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ให้บริการด้านจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัดและองค์กรภายนอก นำความรู้ที่ได้ไปบริหารจัดการถ่ายทอดให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อไป ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารสถานศึกษาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Result Based Management อาร์ บี เอ็ม ของสกร.อำเภอ kumphawapi จังหวัดอุดรธานี สภาพปัญหา หนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีระดับผลสัมฤทธิ์ในการเรียนในระดับต่ำ สอง ครูขาดแนวทางและเป้าหมายการดำเนินงานในการจัดการเรียนการสอนการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สาม สถานศึกษาไม่มีรูปแบบหรือแนวทางเครื่องมือกระบวนการติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวน สี่ ตัวชี้วัด หนึ่ง สกร.อำเภอ kumphawapi มีร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปด สอง ร้อยละของนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละสามสิบของคะแนนสอบปลายภาค ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาบังคับ สาม ร้อยละของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต รายงานจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติทั้งสามระดับ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ สกร.ตำบลทั้ง สิบสาม แห่ง ดำเนินงานการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ตัวชี้วัด ตามรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ของสถานศึกษา สังกัด สกร.อำเภอ kumphawapi ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามตัวชี้วัดของการประเมิน